สวัสดีครับทุกคนครับได้เวลา เอาของใหม่มาให้ดูอีกแล้ว เป็นอีกหนึ่งรุ่นในซีรีส์ของเครื่องตัดหญ้าจากค่าย zenoah หรือว่า ซีน๊อค นั่นเอง ถ้าใครที่ติดตามการโชว์เครื่องตัดหญ้าจากค่าย zenoah หรือว่า ซีน๊อค เนี่ยนะฮะผมนำมาโชว์แล้ว 2 รุ่นนะครับมาให้ทุกคนได้รู้จักนั่นก็คือรุ่นใหญ่สุด BC 4350 ตัวนั้น 2 แรงม้านะครับน้ำหนักเยอะหน่อยแต่ก็บู๊หนักได้สบายๆ แล้วก็อีกหนึ่งรุ่นเป็นน้องเล็กขนาด 1 แรงม้านะครับ BC 2611 อันนี้สำหรับสาวๆหรือว่าผู้สูงวัยที่อยากทำงานอยากตัดหญ้าเองหรือว่างานเบาๆนะครับแต่วันนี้ มีอีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งรุ่นที่มาแนะนำให้รู้จักนะครับเป็นรุ่นกลางๆระหว่างพี่ใหญ่กับน้องเล็กนะครับอีกหนึ่งรุ่นนะครับให้เราได้มีตัวเลือกเข้ามานั่นก็คือรุ่น BC 3401 ขนาด 1.5 แรงม้าครับ BC 3401 เนี่ยนะครับมาภายใต้รหัสเครื่องยนต์ G35L หรือว่าเครื่องยนต์ประมาณ 35 cc นะครับตัวนี้ญี่ปุ่นแท้ๆนะครับคือเอาอย่างนี้ผมจะบอกอย่างหนึ่งว่าใครที่ตัดสินใจซื้อ จากค่าย zenoah นี่ครับโดยเฉพาะซื้อจากเราเนี่ยนะครับจาก zenoah ไทยแลนด์เนี่ยนะครับก็คือจะเป็นของที่ได้มาจากญี่ปุ่นยังไงอย่างนั้นเลยเราจะไม่ได้ประกอบไปให้เพราะฉะนั้นก็จะต้องยอมรับเรื่องของการเรียนรู้ในการหัดประกอบเองด้วยนะครับและที่สำคัญ รุ่นนี้เป็นรุ่นกลางๆ 1.5 แรงม้าจะมีข้อที่ทุกคนที่อยากซื้อจะต้องยอมรับให้ได้อยู่ 2-3 ข้อเดี๋ยวผมจะค่อยๆไล่ให้ฟังนะครับสิ่งแรกที่คุณจะต้องปวดหัวก็คือเรื่องของสายคันเร่งที่เขาไม่ได้ประกอบมาให้เพราะฉะนั้นคุณก็จะได้เรียนรู้วิธีการประกอบคาร์บูเรเตอร์ประกอบสายคันเร่งซึ่งเดี๋ยวผมสอนให้นะครับ มองในแง่ดีก็คือเราได้เรียนรู้เผื่อเวลา maintenance เราก็จะได้จัดการเองได้ด้วยนะครับพอแกะออกมาเรียงดูนะครับทุกคนก็มันจะเป็นอุปกรณ์พื้นฐานรวมถึงเครื่องมือที่ใช้ในการประกอบในการ maintenance เครื่องตัดหญ้ารุ่นนี้นะครับคู่มือเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาญี่ปุ่นนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องปวดหัวสำหรับใครที่แปลภาษาไม่ออกดูรูปเอาก็รู้เลยครับว่าชิ้นส่วนไหนอยู่ตรงไหนเราก็จัดการเริ่มประกอบกันเลยครับส่วนอีกหนึ่งกล่องลืม <laughs> อยู่ข้างล่างนี้ ก็จะเป็นเนี่ยแบบกล่องยาวๆแบบนี้นะครับ วาง ก็จะเป็นก้านที่ประกอบมาให้แล้วนะครับตัวนี้จะเป็นก้าน คือเขาดีไซน์มานะรุ่นกลางก็คือกลางจริงๆนะ ใหญ่กว่า BC 2611 แต่ก็เล็กกว่า BC 4350 หัวเกียร์ก็ไม่เหมือนกันอะไรนะฮะแต่รูปทรงชามคลัสแล้วก็ ยางกันสะเทือนบริเวณนี้ด้ามที่ใช้ในการแขวนสายสะพาย ใช้วัสดุเกรดเดียวกันนะครับทุกอย่างใช้วัสดุเกรดเดียวกันสังเกตได้อย่างหนึ่งนะครับความเป็นอะไหล่ญี่ปุ่นแท้ๆมันจะมีค่อนข้างมีน้ำหนักหน่อยจะไม่รู้สึกเบารู้สึกก้องแก้งอะไรนะครับแล้วก็ในกล่องยาวนี้ ก็จะมีอีก2ชิ้นนั่นก็คือ handle แล้วก็ สายคันเร่งที่ติดมากับ handle ข้างขวา อ๋ออีกหนึ่งเรื่องที่ เป็นสิ่งที่เราจะต้องยอมรับนั่นก็คือ บริเวณที่จะประกอบ handle เนี่ยนะครับหัวน็อตเป็นน็อตหัวดาวหรือว่าหัว torque ซึ่ง BC 4350 ที่บล็อกหัวเทียนเนี่ยเขาจะมีด้ามที่เป็นหัว torque มาให้แต่รุ่นนี้ไม่มีประแจหัว torque มาให้บอกก่อนนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นข้อดีที่ทำให้เราจะต้องหาซื้อเครื่องมือมาไว้เป็นของตัวเองอีกหนึ่งชุดมีแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นเลยอ่ะเริ่มประกอบกันเลยครับบริเวณที่หัวเกียร์นะครับของรุ่นนี้นะครับก็จะมี ฝาครอบแบบนี้มาให้อีกชั้นหนึ่งซึ่งก็ต้องใส่เข้าไปท่านี้นะครับก็คือให้สังเกตก็คือเขาจะมีรูที่ใช้ในการเสียบ เหล็กเพื่อล็อกนะครับแบบนี้เห็นไหมฮะตอนถอดใบมันจะต้องมี แบบนี้เพราะนั้นเราก็เนี่ยนะครับ เห็นไหมจะมีรูใส่เข้าไปด้านนี้ให้ตรงกันซึ่งการใส่เลยไม่ได้ <laughs> ก็ต้องถอดชุดนี้ออกทั้งหมดก่อนนะครับ พอเรามาดูตรงหัวเกียร์เนี่ยสิ่งที่เราจะไม่คุ้นชินก็คือตัวน็อตที่ใช้ในการล็อกใบเนี่ยนะครับจะเป็นน็อตตัวผู้ เกลียวซ้าย ซึ่งปกติเครื่องตัดหญ้าทั่วไปที่เราคุ้นชินกันเนี่ยมันจะเป็นน็อตตัวเมียใช่ไหมครับ ก็อันนี้ก็จะดีไซน์ที่แตกต่างออกไปนะครับแต่เป็นเกลียวซ้ายเหมือนเดิมนะครับ ก็ถอดออกมากองไว้ก่อน แล้วเราก็จัดการ คลายน็อตตัวนี้นะครับอันนี้ผมคลายไปแล้ว นี่นะครับด้วยไขควงที่เขาแถมให้มาคลายแล้วก็ประกอบเข้าไปอย่างที่บอกครับรูอยู่นี่เอารูให้มันตรงหันเอาง่ายๆหัน ชุดน็อตตัวนี้ไปด้านหน้านะครับแล้วก็จะมีบ่าตรงนี้ นะครับบริเวณนี้เป็นเหลี่ยมเข้ากับ มันจะเข้ากับสล็อตตรงนี้พอดีนะครับ หลังจากใส่ฝาครอบตัวนี้เรียบร้อยแล้วจุดตำแหน่งต่อมาที่ใกล้เคียงกันตรงนี้ที่เราจะต้องประกอบนั่นก็คือเรื่องของกาดอัน น่ารัก <laughs> ปกติในการวางตำแหน่งกาดเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณสัก30 เซนนะครับแต่เนี้ยกาดมันอันเล็กก็ใส่ไปก่อน นะครับก็คร่าวๆประมาณเดิมก็ได้ครับสัก30 20 30 เซนแล้วเราก็เดี๋ยวเราค่อยปรับแต่งเอาตอนใช้งานนะครับซึ่งการใส่กาดนะครับเขาก็จะมีอุปกรณ์อยู่ในนี้นะครับ เป็นน็อต แล้วก็ นี่เป็นประกับแบบนี้ครอบ แล้วเราก็จะการขันน็อตเลย น็อตตัวนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับใช้น็อตตัวยาว ก็จะใส่ประกอบ นะใช้น็อตตัวยาวประกอบเข้าไปนี้แล้วเราก็ใช้ประแจหกเหลี่ยมอันนี้ที่เขาแถมมาให้นะครับก็หมุนเลยครับ หมุนปื๊ดฟืดฟืดฟืดหมุนยังไงมันก็ไม่แน่น <laughs> เราต้องเอาชิ้นนี้ไปใส่ด้านล่างนะครับมันจะเป็นชุดเดียวกันนะครับ ก็คือ เนี่ยเห็นไหมฮะเอาด้านเรียบมันจะมีด้านเรียบกับด้านที่มันนูนๆออกมาด้านเรียบคว่ำเข้าไปในนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ทำการ นี่เสียบเข้าไป มันก็จะขันได้คราวนี้ก็จะล็อกแน่นแล้ว หลังจากนั้นก็พลิกด้านมาที่ฝั่งเครื่องยนต์นะครับ ไม่ได้ประกอบยุ่งยากอะไรเพราะว่าทุกอย่างมี ช่อง พอดีของเขาอยู่แล้วนะครับก็นำชุดชามคลัสเนี่ยนะครับ ครอบเข้าไปเลยแล้วก็ขันน็อต4ตัวที่ให้มาในถุงน็อตนะครับ ใช้ประแจเบอร์ 10ผมยังยืนยันแล้วก็ชื่นชมเหมือนเดิมนะครับปกติไอ้ประแจที่แถมมาเนี่ยมักจะทำมาอย่างกากๆครับแล้วก็มันจะทำให้หัวน็อตเสียแต่ของค่าย zenoah เนี่ยอย่างที่บอกครับ ดีทุกจุดนะครับแม้แต่ประแจที่แถมมานะครับกระชับหัวน็อตดีมากเพราะฉะนั้นใช้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องห่วงว่าหัวน็อตจะเสียนะครับ อ้าวประกอบครับ ตั้งเครื่องยนต์ขึ้นแบบนี้แล้วก็นี่ชามคลัตช์หิ้วขึ้นอย่างนี้ประกอบกรึบเข้าไปอย่างนี้ ใส่น็อตครับ ในเบื้องต้นเนี่ยอาจจะใช้ไขควงช่วยขันก็ได้นะครับอาจจะทำให้หมุนได้ไวขึ้นนะครับ แบบนี้ หลักการประกอบที่ อะไรที่เป็นลักษณะหน้าเรียบๆแล้วต้องใช้น็อตหลายตัวอย่างนี้นะครับเขาเรียกว่าการประกอบหน้าแปลน จะต้องทำการไล่น็อตทุกตัวในลักษณะของการฝั่งตรงข้ามกันนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดการบิด นะครับ เราก็ต้องทำการเมื่อกี้ผมขันตัวนี้ใช่ไหมครับจุดต่อไปคือฝั่งตรงข้าม เอาให้แค่ตึงมือแล้วก็มาตัวนี้ นะครับ ทะแยงมุมกันไปนะครับ4ตัวอย่างนี้ง่ายหน่อย แล้วก็มาตัวนี้ เอาแค่รู้สึกว่าโอ้มันตึงประมาณหนึ่งก็ใช้ได้แล้วนะครับเนื่องจากเหตุผลก็คือชุดนี้ทั้งหมดนะครับเป็นชุดที่ zenoah เขาออกแบบมาด้านในจะเป็นยางอยู่2ชุดนะครับช่วยในการรับแรงสั่นสะเทือนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นน็อตพวกนี้เราขันให้ตึง ตึงตึงพอดีพอดีก็ถือว่าใช้งานได้ดีแล้วนะครับสิ่งแรกที่เราจะต้องทำนั่นก็คือถอดนะครับใช้ไขควงครับถอดฝาครอบกรองนี่ออกก่อนเลย เราก็ทำการถอด จุกตัวนี้นะครับ ใช้ประแจเบอร์ 14 ซึ่งไม่มีแถมมาให้นะ เนี่ยนะครับมันจะขันมีเหลี่ยมให้ขันตรงนี้ นิดเดียวเบาๆครับไม่ได้หนักมาก แล้วก็จำแรงไว้ด้วยนะครับว่าเราขันออกมามันออกแรงขนาดไหนเพราะเวลาเราขันกลับเข้าไปจะได้ไม่ต้องอัดแรงจนเกินไป นี่ก็จะเห็นอันนี้เป็นฝามันฝาแบบนี้แล้วก็จะมีสปริง อย่างนี้1ชิ้นแล้วก็จะมี <laughs> เป็นลูกเร่งอยู่ตรงนี้ออกมาสิอาจจะต้องใช้วิธีการคว่ำเครื่องยนต์สักหน่อยนะครับให้มันไหลออกมา นี่ <laughs> นี่มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับ ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก ชิ้นส่วนมันเดี๋ยวเผื่อมันร่วงไหมแล้วท่านจะงงว่าอะไรอยู่ตรงไหนยังไงนะครับมันก็จะประกอบไปด้วยเข็มแบบนี้นะครับอยู่ในรูผมดึงออกมาให้หมดเลยนะ นี่เป็นเข็มแบบนี้นะครับก็ใส่ลงไปในรูจะมี รูของมันอย่างนี้เสร็จแล้วก็ แหวนอันเนี้ยมันก็อยู่ข้างบนนี่แหละครับ คราวนี้ก็สู่ขั้นตอนที่ค่อนข้างจะ ต้องใช้ความตั้งใจนิดหนึ่งนะครับก็เอา handle ฝั่งที่มีสายคันเร่งมาเนี่ยแหละครับ เริ่มที่ ฝาก่อนเลยครับ เห็นไหมฮะทุกคนจะมีลูกยางมีอะไรอย่างนี้ สายคันเร่งเสียบเข้าไปแล้วก็ให้ลูกยางเข้าที่เหลี่ยม นี้นะจะอยู่ท่านี้ หลังจากนั้น ก็ตามมาด้วยสปริงนะครับสปริง แล้วก็ <laughs> นี่แหละจุดที่จะต้อง ตั้งใจกันหน่อยนะครับนั่นก็คือ คุณจะต้อง ผมเอาสปริงออกก่อนนะเอาสายสลิงเนี่ยนะครับเอาทุกอย่างออกก่อนดีกว่าเอาให้เห็นก่อนว่าทำไง ก็คือ สายสลิงเส้นนี้นะครับมันจะต้องเข้าไปอยู่ในเนี้ยเห็นไหมมันจะมีรอยผ่าของลูกเร่งเนี่ยนะครับ แล้วรวมถึงด้านล่างเขาจะ เว้าไว้แล้วเพื่อให้ล็อกที่หัวสายสลิงพอดีอย่างนี้ มันจะต้องอยู่ท่านี้นะครับ ส่วน แหวนตัวนี้ มันก็จะครอบสายสลิงอยู่แบบนี้ อยู่ด้านในนี้ นะครับ ใส่ฝาครอบ ใส่สปริง นะครับสปริง เสร็จแล้วก็ ลูกเร่งเนี่ยนะครับก็คือ สปริงเนี่ยต้อง นี่นะครับก็ค่อยกดไปให้สายสลิงมันโผล่มานะครับ แบบนี้นี่ เนี่ยคุณต้องจับให้ได้อย่างเงี้ยครับลูดสลิงเข้าไปให้ลูดสปริงเข้าไปนะครับแล้วก็โผล่สายสลิงออกมา หลังจากนั้นเอามาคล้อง ตรงนี้ นะครับบ่าเมื่อกี้นี้ ให้สายสลิงมันเข้าไปตรงนี้เลยแล้วเราก็ค่อยๆจัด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 จึ๊บให้มันเข้าร่องแบบนี้ ทุกอย่างเรียบร้อย มันก็จะเป็น หน้าตาอย่างนี้คราวนี้ก็จะไม่หลุดแล้วครับ ตำแหน่งของการเสียบลูกเร่งเข้าไปเนี่ยนะครับก็มันจะมี mark ให้เราสังเกตง่ายๆนั่นก็คือไอ้ตรงรอยผ่าที่เราใส่สายสลิงเนี่ยนะครับเอาไว้ด้านหลังเครื่องครับแท่แดนท่านี้ แล้วเราก็เสียบลงไปแค่นั้นเองครับ ค่อยๆเสียบนะครับใจเย็นๆไม่ต้องอย่าไปกระแทกกระทันมันจะมี เหลี่ยมมีรูของมันอยู่นะครับ เนี่ยมันจะเข้าเองได้เลยง่ายๆเลยครับถ้ามันลงเหลี่ยมปุ๊บจะเข้าไปอย่างนี้เลยครับ หลังจากนั้นเราก็ขันฝาเข้าเหมือนเดิม พอขันจนสุดแล้วนะครับก็นี่แหละครับประแจเบอร์14จำอารมณ์ตอนขันออกได้ไหมว่าแน่นขนาดไหน ขันเข้าก็ประมาณนั้นไม่ต้องตึงมากครับนิดเดียวพอ มันเป็นอลอยเดี๋ยวลั่นอีกเหมือนเดิม คราวนี้มาที่เรื่องของสายไฟ2เส้นนี้นะครับมันเป็นสายสำหรับทำให้เครื่องยนต์ดับนะครับเขาก็จะมีหัวสายที่แตกต่างกันเราก็ไปใส่กับหัวสายที่อยู่กับเครื่องที่มี2สีเนี่ยนะครับไม่ต้องสนใจเรื่องสีนะครับก็ดูว่าหัวไหนเสียบกันได้ก็เสียบคู่นั้นเลยจับคู่ให้ถูกต้องก็เป็นอันเสร็จพิธี แล้วเราก็ประกอบ กรองเข้าที่กรองอากาศนะครับ จุดต่อไปนั่นก็คือเรื่องของการประกอบ handle นั่นเองนะครับ ก็ อันนี้ handle ข้างขวานะครับก็เสียบเข้าไปเสียบได้ไหมถ้าเสียบไม่ได้ก็ต้องใช้เครื่องมือพิเศษอย่างที่ผมบอกว่าเป็นชุดที่ไม่มีแถมมาให้นะครับเป็นประแจ คุณต้องใช้ประแจ L หัวทอล์กอย่างนี้นะครับคลาย4ตัวนี้สักหน่อยนะครับ <laughs> มันจะแทงทะลุกันได้อย่างนี้นะครับมันไม่ได้มี mark ข้างในเพราะนั้นเราก็ ลองเฉลี่ยดูนะครับว่าเข้าประมาณไหนนะครับง่ายสุดคือมือ mark ไว้เงี้ยครับเอาชนกันเอาตรงกลางนะแล้วก็ แทงอันนี้ไปแค่นี้ข้างเดียวก่อน แล้วก็ขัน ล็อกไว้สักนิดนึง เดี๋ยวเพิ่งตึงมากเดี๋ยวฝั่งนู้นใส่ไม่ได้ เสร็จแล้วก็เสียบข้างนี้เข้ามา อย่างนี้ ฮึบฮึบฮึบนี่ ชึบอย่างนี้ครับ คราวนี้มาถึงขั้นตอนการใส่ใบตัดกันบ้างแล้วนะครับใบตัดเวลาประกอบก็จะต้องใช้เครื่องมือ3ชิ้นนะครับที่มีแถมมาให้นี้นะครับนั่นก็คือ อันนี้เอาไว้เสียบล็อกแล้วก็บล็อกหัวเทียนนะครับด้านใหญ่เอาไว้ขันหัวเทียนส่วนด้านนี้เนี่ยนะครับเอาไว้ขันน็อตสำหรับล็อกใบตัดนะครับ นี่นะครับแล้วก็ถอดฝาครอบดำๆนี้ออกนะครับ หลังจากนั้น ใบที่เขาแถมมาเนี่ยเป็นใบจักรใบกลมเนี่ยนะครับมีทิศทางการตัดทิศทางเดียวเพราะนั้นต้องใส่ให้ถูกนะครับหันยี่ห้อเข้านะครับอย่างนี้ เพราะว่าทิศทางการหมุนของเครื่องตัดหญ้า จะหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ ถ้าอยู่ท่านี้นะ ก็ใส่ไปเลยครับ ฝาครอบสีดำ เสร็จแล้วก็ กาด ครอบเข้าไปน็อตตาม เราจะได้ใส่ตัวล็อก ตัวนี้นะครับ เนี่ยเข้าไปในรูตรงนี้ พอดีเลย แล้วก็จัดการขันให้แน่นนะครับ อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานแล้วนะครับเหลือแค่ติดเครื่อง <laughs> แต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนจะต้องเรียนรู้ใช้งานอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ สายสะพายที่ดีไซน์แตกต่างไปจากเดิมนะครับวิธีใช้นะครับอันดับแรกก่อนการปรับ เห็นทั้งหมดนี้นะครับมันยาวดูยาวดูเยอะยุ่งเหยิงมาก ทั้งหมดนี้คือเส้นเดียวกันนะครับเขาจะร้อยไขว้ไปไขว้มาเพราะฉะนั้นเราสามารถปรับที่จุดจุดเดียวสายมันก็จะสั้นขึ้นยาวขึ้นก็แล้วแต่ความถนัดนะครับตัวรองบ่าก็เคลื่อนไหวได้นะครับเลื่อนไปเลื่อนมาให้เราได้ปรับให้ เวลาใช้งานได้เวลาใช้ก็คือ นี่นะครับคู่หลังเนี่ยคู่ที่ไม่มีที่รองบ่าเนี่ยนะครับใส่เหมือนเสื้อกันเปื้อนเลยครับเอ้ยผ้ากันเปื้อนนะครับแม่ค้า นี่อย่างนี้ครับ แล้วก็ <laughs> คล้องไปด้านหลังนี่ให้แผ่นนี้นะครับอยู่ข้างหลังแบบนี้ แล้วเราก็จัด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  อันนี้จะยุ่งยากหน่อยด้วยความที่ของมันยังไม่เคยใช้ใช่ไหมมันจะแข็งแข็งโดโดเดเดแบบนี้ เราก็ลองดูเครื่องมาสะพายแล้วมันจะเป็นยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าสมมติมันต่ำเกินไปนะครับ <laughs> มันต่ำเกินไปอย่างเงี้ย เราก็ปรับตัวนี้ครับ ลองรูดมาสักปืดขนาดนี้เลยเพื่อให้เห็นเลยความแตกต่าง เนี่ยเราก็จัดการจัดใหม่ เพราะว่าสายมันเป็นเส้นเดียวกันหมดเดี๋ยวมันจะดึงดึงลังๆกันไปทั้งหมดเดี๋ยวทุกอย่างก็จะเข้าที่เข้าทาง มาอยู่ในตำแหน่งที่เราใช้งานอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่เห็นไหมมันจะสูงขึ้น ประมาณนี้นะครับแล้วก็บริเวณเนี้ยนะครับ ไอ้ตรงสีแดงๆเนี่ยความจริงมันไม่ได้ถอดบ่อยที่ถอดบ่อยคือตรงจุดนี้นะครับ นะเราก็จะคล้อง ยิบนี่แต่ถ้าจะถอดก็คือดึง เห็นไหมฮะ ดึงให้สลักตัวนี้มันหลุด นี่ ก็คือถ้าใครที่จะเลือก คล้องอันนี้ไว้ที่เครื่องยนต์เวลาจะใช้งานก็มาประกอบอันนี้ ก็ได้ แต่ก็จะยุ่งยากหน่อยเพราะว่าเขาไม่ได้ดีไซน์ให้ออกถอดออกง่ายๆบ่อยๆแต่ก็ไม่ได้ยากเกินนะครับใช้สักพักก็จะคุ้นชินใหม่ๆก็จะงงๆเคอะๆเขินๆหน่อย หลังจากนั้นก็ดำเนินการ เอาไปใช้งานให้มันคุ้นไม้คุ้นมือครับ ตอนนี้ BC 3401 พร้อมใช้งานแล้วนะครับผมก็เติมน้ำมันเชื้อเพลิงเข้าไปเรียบร้อยอัตราการผสมก็คือ50:1นะครับก็คือน้ำมันเชื้อเพลิง50ส่วนแล้วก็ auto lube หรือว่า 2T 1ส่วนอันนี้ผมใช้เป็น auto lube ของ zenoah เลยนะครับก็จะบอกชัดเจนว่าสเปคของเครื่องยนต์2จังหวะจากค่าย zenoah ที่ต้องผสม 2T เนี่ยก็ผสมเข้าไป50:1นะครับอันนี้เป็นเกรด FD โอ้ยสูงที่สุดเลยถ้าใครสนใจก็ ซื้อไปใช้ด้วยนะครับอันนี้สังเคราะห์แท้ 100% ก็ช่วยเรื่องการระบายความร้อนแล้วก็ ปกป้องแหวนลูกสูบอะไรพวกนี้เขาดีไซน์มาเหมาะกันอยู่แล้วถ้าใครสนใจก็ซื้อเพิ่มได้นะครับ เดี๋ยวติดเครื่องให้ฟังเสียงนะครับเอกลักษณ์ของเครื่องยนต์เครื่องตัดหญ้าของค่าย zenoah หรือว่า ซีน๊อค เนี่ยนะครับคือเสียงจะไม่ดังนะครับไม่โวยวายแล้วก็จะมีเสียงเป็นเอกลักษณ์ที่บริเวณชามคลัตช์นิดหน่อยนะครับก้องแก้งก้องแก้งอ่ะมาติดเครื่องกันครับครั้งแรก เวลาติดเครื่องเหมือนเดิมครับผมเคยบอกไปหลายครั้งแล้วครับ เปิดก๊อกน้ำมัน ถ้าถังน้ำมันด้านบนเนี่ยนะครับต้องเปิดก๊อกน้ำมันนะครับถ้าเป็นถังน้ำมันล่างก็ต้องมีการกดลูกยางไล่น้ำมัน รอสักครู่ให้น้ำมันเขาค่อยๆไหลลงไปในคาบูริเตอร์ให้มันเต็ม แล้วเราค่อยทำการสตาร์ทนะครับ อ่ะในระหว่างที่รอน้ำมันไหล บอกอีกหนึ่งเรื่องที่คุณจะต้องยอมรับสำหรับการซื้อเครื่องยนต์เครื่องตัดหญ้ารุ่นนี้นะครับ ไม่มีกระป๋องผสมน้ำมันแถมไปให้นะครับ ก็อาจจะต้องหาเองหรือว่าถ้ามีอยู่แล้วก็ใช้ได้เลยนะครับ เอ้าคราวนี้เปิดก๊อกน้ำมันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ดันโช้คนะครับ ก้านโช้คดันขึ้น เสร็จแล้วก็ เปิดสวิตช์ไปที่ run แล้วก็ดึงเบาๆ สักนิดหนึ่งนะครับให้เขาเรียกอะไรลูกสูบเนี่ยดึงไอน้ำมันเข้าสู่เสื้อสูบ นี่แล้วก็พอเขามีอาการว่าจะติดอย่างนี้แล้วนะครับ ก็ เอาก้านโช้คลงนะครับ แล้วก็สตาร์ทได้เลย แหมโต๊ะผมก็ดังดีเหลือเกิน นี่คือเอกลักษณ์เฉพาะของเครื่องยนต์เครื่องตัดหญ้าจากซีน๊อคนะครับ เห็นไหมมีเสียงแก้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 งแล้วก็เครื่องยนต์เจอเสียงไม่ดังมาก แล้วก็อย่างการใช้ใบตัดที่เป็นทรงใบจักรแบบนี้ การเร่งเครื่องยนต์แบบเบิ้ลเครื่องเนี่ยไม่เหมาะนะครับ ผมบอกไว้ก่อนเพราะว่าเนื่องจากใบตัดที่เป็นใบจักรเนี่ยจะมีน้ำหนักเยอะกว่า ต้องมีอาศัยโมเมนตัมในการส่งกำลัง เพราะฉะนั้นถ้าจะใช้ใบชนิดนี้ในการตัดหญ้า เร่งเครื่องสม่ำเสมอเพื่อให้รอบเขาไม่สวิง แล้วก็จะไม่ส่งผลต่อชามคลัตช์แล้วก็แผ่นคลัตช์ที่จะสึกหรอไวเกินไปนั่นเอง
ใครสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ที่ เพจ zenoah Thailand นะครับ ส่วนราคาค่าตัวตัวนี้ 8,000 กว่าบาทนะครับ ส่วนพี่ใหญ่ 2 แรงม้านั้น 9,000 กว่า น้องเล็กก็ 5,000 กว่าๆนะครับ สอบถามเข้ามาเพื่อที่จะได้รู้เรื่องของโปรโมชั่นอาจจะมีของแถมหรือว่าราคาอาจจะมีการทำโปรต่างๆ ก็สอบถามเข้ามารวมถึงเรื่องของอะไหล่ต่างๆ จากค่าย zenoah แท้ๆจากญี่ปุ่น วันนี้ขอบคุณมากครับ สนใจก็สอบถามเข้ามานะจ๊ะ บ๊ายบาย